เขาไม่ได้มีการแบบ แพ็คมาในสภาวะที่มันไม่มีฝุ่นไม่มีเชื้อไม่มีอะไรปนเปื้อนมาเลยเนี่ยเราไม่มั่นใจตรงนั้นอยู่แล้วล่ะครับนะเพราะฉะนั้นก่อนจะใช้งานเราก็เอาตัวนั้นนะครับน้ำนึ่งทดสอบนะครับนึ่งด้วยไอน้ำร้อนเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเนี่ยให้มันร้อนก่อนให้มันเป็นไอเสร็จแล้วเราก็เอาเนี่ยใส่เอาถุงเนี่ยใส่น้ำถุงเอาไว้พอน้ำมันเดือดเราก็มาตั้งนะครับจับเวลาไว้สัก 3-5 นาทีก็พอแล้ว นะครับนะซึ่งความร้อนระดับนี้มันก็ช่วยลดเชื้อจุลินทรีย์ไปได้ระดับหนึ่งแล้ว นะครับนะ ดีกว่าที่เราจะเอามาใช้โดยตรงซึ่งไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไรเลยซึ่งมันก็ปนเปื้อนเข้าไปแบบถ้ามันมี100ก็เต็ม100นะครับอันนี้มันจะเหลือสัก 30% นะครับนะของเชื้อที่มันถูกกำจัดไปสัก70นะปนเปื้อนสัก30เนี่ยผมว่ามันก็ยังช่วยลดจาก100เหลือ30ได้ นะครับ ครับ ประมาณ 3-5 นาทีก็พอครับ ไม่ใช่ครับเราต้องตั้งให้น้ำเดือดไว้ก่อน นะครับนะตั้งให้เดือดไว้ก่อนแล้วค่อยเอาเนี้ยมาใส่แล้วก็จับเวลาใช่ครับ